มาแล้วครับไม้สวยๆกับนายหัวมหาชัยครับสิบแถมหนึ่งในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทวันนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันครับผมนะต้นนี้ครับเป็นต้นแรกเลยทีเดียวรวยทรัพย์ครับผมไม้สวยๆสีสีสันงดงามเลยทีเดียวครับผมเนี่ยวันนี้ลมแรงด้วยนะฮะนะแต่ความสวยของไม้นี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงจริงฮะสวยตามท้องเรื่องเลยทีเดียวอ่ะต้นนี้รวยทรัพย์ครับสิบแถมหนึ่งมีปลายทางในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมต้นนี้นะรวยทรัพย์อ่ะดูต้นต่อไปกันครับผม และต้นนี้กวักทองคำครับกวักทองคำสีเหลืองอร่ามยอดสวยสีสวยเลยทีเดียวครับผมนะสำหรับกวักทองคำครับนี่ฮะนะอ้าวใครรับครับผมนะโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่ครับผมนะแอดไลน์ตามเบอร์นี้ได้เลยครับศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่ครับไม้สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟกันเลยทีเดียวต้นนี้กวักทองคำครับผม ต้นนี้คอมแพคครับคอมแพคสีสวยๆครับผมนี่ฮะดูครับก้านสวยสีใบสวยงามกันเลยทีเดียวครับกับคอมแพคนะนะในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมสวยๆแบบนี้จัดไปครับคอมแพคครับผม ต้นนี้เพชรพังงาครับทั้งสูงทั้งใหญ่ครับผมนะฟอร์มสองช่อ สวยๆสีสวยๆกันเลยทีเดียวครับเพชรพังงาครับผม สวยๆแบบนี้หนึ่งห้าศูนย์เท่านั้นครับต้นนี้ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนกันเลยทีเดียวจากปากกระถางครับนะสูงมากเลยฮะต้นนี้ช่อสวยๆครับเพชรพังงาครับผม นี่รวยทันใจครับรวยทันใจตอนนี้กำลังออกมาแล้วครับผมนะสีกำลังมาครับยอดเขียวเหลืองแบบนี้ครับเขาจะกัดสีเป็นสีชมพูสวยๆให้คุณเลยทีเดียวฮะ นี่ครับผมนะรวยทันใจครับในราคาหนึ่งห้าศูนย์ครับต้นนี้มีนามว่ารวยทันใจครับผม นี่คือเศรษฐีหาดใหญ่ครับเศรษฐีหาดใหญ่ใบใหญ่ๆใบสวยๆแบบนี้ครับยิ่งกัดสียิ่งเป็นสีชมพูครับในกระถางหกนิ้วต้นนี้ครับสิบแถมหนึ่งครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยครับกับเศรษฐีหาดใหญ่ครับนะฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับผม ต้นนี้แผ่นดินทองครับโอ้โหต้นสูงใหญ่ฟอร์มใหญ่เลยทีเดียวครับตอนนี้แผ่นดินทองครับผมนะสูงประมาณสี่สิบเซนจากปากกระถางครับ สวยๆแบบนี้ในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ เนี่ยแผ่นดินทองครับผมนะมีสองฟอร์มนี่ฟอร์มเดียวครับผมนะดูอีกฟอร์มหนึ่งครับนะว่าเป็นอย่างไรครับ นี่คือแผ่นดินฟอร์ม แผ่นดินทองฟอร์มพุ่มครับผมนะ นี่เป็นสองช่อครับผมนะมีใครรับต้นนี้ก็แจ้งมาได้ครับว่าเอาฟอร์มเดี่ยวหรือฟอร์มพุ่มครับนะสวยๆแบบนี้ครับจัดไปครับผมนะกับแผ่นดินทองครับวันนี้ฟอร์มสวยๆทั้งนั้นเลยครับฟอร์มเดี่ยวก็ใบแน่นครับฟอร์มพุ่มก็เป็นทรงพุ่มสวยงามครับผมนะในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ต้นนี้มีนามว่าร่มเกล้าครับร่มเกล้าเนี่ยยิ่งกัดสียิ่งแดงครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้ครับใบนี่เขาจะแตกยอดได้ไวนะครับผมนะยอดจะแตกได้ไวมากครับร่มเกล้าครับผมนะสีแดงอารามเลยทีเดียวครับอันนี้ฮะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับผมนะสำหรับร่มเกล้าครับ ต้นนี้ มณีนพรัตน์ครับผมมณีนพรัตน์นี่สีแดงดำครับผมนะกัดสีเป็นสีดำแบบนี้ครับผมนะวางตรงไหนก็สวยครับสำหรับมณีนพรัตน์นะครับนะฟอร์มใหญ่ๆโตๆแบบนี้ครับ นะเอาไปได้เลยครับใบบิดเป็นเกลียวสวยงามเลยทีเดียวครับไม้ใบยาวไม้ใบสวยต้นนี้ มณีนพรัตน์ครับผมนะใครรับก็เอาไปครับมณีนพรัตน์ครับนะฟอร์มสวยงามกันเลยทีเดียวครับผม และต้นนี้ออมทองครับออมทองสีเหลืองนวลอร่ามแบบนี้ครับผมนะสีสวยครับออมทองฮะเป็นไม้ที่สูงวัยครับผมนะแล้วก็ยอดเดินดีมากครับนะสีเหลืองแบบนี้ครับผมนะใครรับไปก็ต้นนี้ออมทองครับนะฟอร์มสวยๆแน่นอนครับ และนี่คือท่าช้างครับผมนะกัดสีสวยงามครับต้นนี้มีสองช่อกันเลยทีเดียวครับผมนะสำหรับท่าช้างครับ ฟอร์มสวยฟอร์มงามแบบนี้ครับผมนี่ฮะนะผิวไหวดังสายน้ำเลยฮะเพราะลมแรงครับผมนะอ้าวมีใครรับท่าช้างต้นนี้ครับนะแจ้งมาได้เลยครับที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ครับผม นี่ก็เป็นท่าช้างอีกต้นหนึ่งนะครับผมนะฟอร์มต้นนี้ครับฟอร์มสูงฮะนะสีก็ไปทำต่อกันเลยทีเดียวครับสีเริ่มออกแล้วนะครับผมนะนี่คือท่าช้างต้นที่สองนะครับผมนะระบุด้วยครับต้นที่หนึ่งหรือต้นที่สองครับต้นนี้ต้นที่สองครับฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับเปลี่ยนกระถางสวยๆให้น้องได้เลยครับสำหรับท่าช้างต้นนี้ครับผมนะสวยงามครับ ป้อมปราบศัตรูพ่ายครับนะฟอร์มแน่นๆใบแน่นๆกันเลยทีเดียวครับสำหรับป้อมปราบศัตรูพ่ายต้นนี้ครับมีเพียงกระถางเดียวด้วยนะครับผมนะใครรับก็เอาไปเลยท่านคือผู้โชคดีครับนะต้นนี้ป้อมปราบศัตรูพ่ายครับฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับผมนะยิ่งกัดสียิ่งสวยกันเลยทีเดียวป้อมปราบศัตรูพ่ายครับผมนะ ต้นนี้ลูกไม้ครับ ลูกไม้สวยๆแบบนี้ครับเป็นลูกไม้เบอร์สี่ครับผมนะแจ้งว่าลูกไม้เบอร์สี่ครับกัดสีเหลืองนะครับผมนะดูฮะนะลายขอบลายใบเขานี่สวยจริงๆครับผมนะนี่ยังกัดสีไม่เต็มที่ครับแล้วน้องยังไม่มีชื่อครับผมนะในลูกไม้เบอร์สี่ครับนะสวยๆแบบนี้ครับรับไปได้เลยกับลูกไม้เบอร์สี่ครับ นี่คือลูกไม้เบอร์สามครับนะลูกไม้เบอร์สามฟอร์มสวยๆครับนะสีนี่โอ้โหดูลายเส้นเขาสิครับนะสีเหลืองอร่ามแล้วก็ใบฮะจากโคนจดปลายจากปลายจดโคนครับนะอยู่ครบทุกใบเลยทีเดียวเป็นลูกไม้ที่ใบทนนะครับผมนะร่วงยากครับแล้วสีสันงดงามแบบนี้ครับในกระถางแปดนิ้วกันเลยทีเดียวลูกไม้เบอร์สามครับในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฮะจัดส่งฟรีมีปลายทางครับผม ต้นนี้ลูกไม้เบอร์หนึ่งครับนะสีสวยแน่นอนครับต้นนี้นะกัดสีเป็นสีแดงครับแล้วใบนะฮะบิดไปทางเดียวกันครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับลูกไม้ครับผมนะเบอร์หนึ่งฮะนะใครรับก็เอาไปได้เลยครับต้นนี้ลูกไม้เบอร์หนึ่งฮะ สวยๆแบบนี้ครับกัดสีแดงกันเลยทีเดียวครับสำหรับลูกไม้เบอร์หนึ่งฮะ ต้นนี้มีชื่อว่าไม้ทองคำครับผมนะโอ้โหสีหวานสีสวยสีสดใสกันแบบนี้ครับแม่ชื่อก็ไพเราะสมชื่อเลยทีเดียวฮะไม้ทองคำครับผมนะไม้ยังไม่มีจำนวนนะครับผมนี่ใครได้ก็ได้เป็นคนแรกๆไปเลยครับสำหรับไม้ทองคำครับผมนะในกระถางแปดนิ้วกันเลยทีเดียวให้ไปในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับไม้ทองคำครับผม ตามด้วยดอยปุยครับดอยปุยนี่เป็นไม้ที่สวยครับสีเหลืองแล้วก็มีติ่งแบบนี้ครับแล้วออกช่อได้ดีเลยทีเดียวครับผมนะดอยปุยครับผมต้นนี้มีใครรับพิมพ์ หนึ่งห้าศูนย์นะฮะหรือโทรมาตามเบอร์ที่บอกได้เลยครับศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่นะแอดไลน์ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผมไม้สวยๆแบบนี้รอคุณอยู่ครับ ฟอร์มสูงๆแบบนี้ครับผมนะชัยเสนนะชัยเสนสูงมากเลยนะต้นนี้ประมาณห้าสิบเซนจากปากกระถางเลยทีเดียวครับใครได้ไปก็โชคดีเลยทีเดียวเพราะว่าน้องฟอร์มสูงอยากจะย้ายกระถางเต็มที่แล้วครับผมนะเพราะสูงมากเลยทีเดียวครับแล้วชัยเสนนี่เป็นไม้สีสวยครับผมเอาไปในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับชัยเสนครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าประกาศิษย์ครับในกระถางแปดนิ้วครับผมนะไม้ฟอร์มสวยแบบนี้ครับใบกลมลักษณะใบนะครับผมนะงามครับนะประกาศิษย์ครับผม นี่ฮะ สวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับประกาศิษย์ฮะ ต้นนี้ไอยาราครับไอยารานะไม้ใบยาวไม้บิดเป็นเกลียวสีเหลืองอร่ามแบบนี้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับไอยาราในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับกระถางแปดนิ้วเลยทีเดียวฮะ นะฟอร์มแน่นฮะใบครบทุกใบเลยทีเดียวไอยาราครับผม และต้นนี้ฉัตรสุดาครับผมนะฟอร์มเป็นชั้นๆแบบนี้ครับสีสวยกันเลยทีเดียวครับฉัตรสุดาครับผมนะไม้สลับเรียงกันไปมาแบบนี้ครับเป็นไม้ลักษณะดีเลยทีเดียวครับผมนะจัดเป็นระเบียบครับผมนะใครรับไปก็ต้นนี้ฉัตรสุดาครับผม เศรษฐีบ้านดอนครับนะไม้ต้นนี้มีนามว่าเศรษฐีบ้านดอนหลายๆท่านนั้นตามหากันครับผมนะเป็นไม้ที่หลายคนชอบครับเพราะว่าสีสันน้องนานั้นสวยงามครับผมนะกับเศรษฐีบ้านดอนครับ นี่ฮะต้นนี้ครับผมนะใบสวยๆครับฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับเอาไปเป็นพันก่อนเลยทีเดียวฮะนะเศรษฐีบ้านดอนครับ ต้นนี้มีนามว่ารุ่งอรุณครับผมนะรุ่งอรุณนี่เป็นไม้ที่กัดสีนี่จะสวยงามมากเลยทีเดียวฮะนะเป็นใบสีแดงออกส้มนะครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับ รุ่งอรุณนะฮะนี่ครับผมนะใครรับก็เอาไปเลยครับได้ต้นนี้มีเพียงกระถางเดียวด้วยครับผมนะสำหรับรุ่งอรุณนะฮะหนึ่งห้าศูนย์รวมส่งครับผม ต้นนี้มีนามว่าพยัคฆ์ครับพยัคฆ์นี่โอ้โหไม้สวยไม้โตไวครับผมนะนี่ฮะ พยัคฆ์ครับและตอนนี้ครับผมนะกำลังแตกกิ่งสาขานะครับนี่ฮะดูฮะดูที่โคนครับผมนะหลายช่อหลายกิ่งกันเลยทีเดียวครับผมนะใครได้ไปเนี่ยได้พันเยอะแยะครับผมนะต้นนี้พยัคฆ์ครับแล้วเป็นไม้อีกตัวนึงฮะที่สวยเลยทีเดียวครับนะตั้งชื่อพยัคฆ์นี่แสดงว่าไม่ธรรมดาครับผมต้นนี้พยัคฆ์ครับผมอ่ะดูต้นต่อไปกันเลยครับ ต้นนี้มีชื่อว่าลูกอำนาจเจริญครับผมนะเป็นไม้ฟอร์มใหญ่ๆกระถางแปดนิ้วครับนะใครดูมาถึงจบเนี่ยได้ไม้สวยๆแบบนี้ไปได้เลยครับกับลูกอำนาจเจริญครับฟอร์มใหญ่สีสวยแล้วครับผมนะกระถางแปดนิ้วครับวันนี้ให้ไปในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมนะ ดูต้นต่อไปครับ และต้นนี้ครับพิเศษครับผมนะตีน้ำตกครับไม้ใบตีไม้ทนแดดครับผมนะกัดสีเป็นสีเหลืองอร่ามครับต้นนี้ ตีน้ำตกครับในราคาสองร้อยยี่สิบบาทรวมส่งครับกระถางสิบเอ็ดนิ้วครับผมนะคุณได้ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยสำหรับตีน้ำตกครับตีน้ำตกนี่เขาจะโชว์ลายเส้นนะลายเส้นนี้จะโดดเด่นมากครับผมนะจะเป็นสีเหลืองอร่ามแบบนี้ครับผมนี่ฮะตีน้ำตกครับ นะอ่ะวันนี้ครับนะติดตามนายหัวนะกดไลค์กดแชร์ให้นายหัวด้วยครับผมนะแล้วก็ไม้แบบนี้ครับใครอยากได้ต้นไหนโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่ นะครับ คุณก็จะได้ไม้สวยๆแบบนี้ไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันได้เลยวันนี้นายหัวมหาชัยไปแล้วครับ สวัสดีครับผม